สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกดวงชะตานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของชาวลัคนาหรือราศีมิถุน ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ย หูพลังดีมาก
ใช่ครับ
เป็นช่วงที่แบบรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว
ครับ คำนี้แรงมาก ยิ้ม
น่าสนใจมากค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าดาวต่างๆ เนี่ยมันจะส่งผลกับชีวิตชาวมิถุนยังไงบ้าง ทั้งเรื่องงาน เงิน ความรัก สุขภาพเอาให้ครบเลยค่ะ
ได้เลยครับ ภาพรวมเดือนนี้เอ่อต้องบอกว่ามีพลังงานดีๆ เข้ามาเยอะจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะดาวสำคัญสำคัญเลยนะ
ดาวไหนเป็นพิเศษคะ
ดาวพุธครับ ดาวประจำตัวของชาวมิถุนเองเลย
อ๋อ ดาวพุธ
ครับ วันที่ สาม มิถุนายนนี้ ดาวพุธจะย้ายเข้าราศีมิถุน ซึ่งเป็นบ้านตัวเอง ได้มาตรฐานเกษตรธิบดีเลย
เกษตรธิบดีนี่คือแข็งแรงมาก
เต็มที่ครับ พลังเต็มร้อย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ พ้นจากตำแหน่งวินาศเป็นครั้งแรกในรอบปีเลยครับ
โห ครั้งแรกในรอบปี ฟังดูเหมือนแบบปลดล็อกเลยนะคะ ชีวิตจะเปลี่ยนเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ พลิกฟื้นเลยก็ว่าได้ การพ้นวินาศนี่เหมือนยกภูเขาออกจากอกจริง ๆ นะครับ ชีวิตจะรู้สึกมีพลังขึ้นเยอะ กลับมารักตัวเองมากขึ้น
อืมอืม
แล้วเรื่องความคิด การพูด การสื่อสาร สติปัญญาต่างๆ จะกลับมาดีเยี่ยม เฉียบคมขึ้นมาก
ดีจังเลยค่ะ
บวกกับมีดาวพฤหัสที่โคจรกุมลัคนาอยู่แล้วด้วย ก็ยิ่งเสริมเรื่องเสน่ห์ เมตตามหานิยมเข้าไปอีก คือคนจะเมตตาเอ็นดูปรารถนาดีกับเรามากขึ้นครับ
พอพลังดีสื่อสารดีแบบนี้ ก็น่าสนใจว่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่ว่ารวยไม่หยุด หรือที่บอกว่าปากจะพารวยได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ เกี่ยวเลยครับ เชื่อมกันชัดเจนมาก เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินโดยตรงของชาวมิถุนเลยนะ
ดาวศุกร์ดาวการเงิน
ครับ จะย้ายเข้าตำแหน่งลาภะ
ลาภะคือโชคลาภ
ใช่ครับ ภพแห่งโชคลาภผลประโยชน์ต่างๆ คือโอกาสเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาง่ายขึ้นมาก อาจจะมาจากงาน จากโชค หรือเอ่ออาจจะมีคนให้ของขวัญให้เงินพิเศษอะไรแบบนี้ครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แล้วเหมือนจะมีดาวอังคารย้ายออกด้วยใช่ไหมคะ วันที่ หก มิถุนา
ถูกต้องครับ ดาวอังคารจะย้ายออกจากเรือนการเงินพอดี อันนี้ก็ช่วยให้ปัญหาการเงินเก่าๆ หรือรายจ่ายหนักๆเนี่ย มันคลี่คลายลงไปได้เยอะเลย
โล่งไปอีกเปราะ
ครับ แต่ว่าพอย้ายออกแล้ว ดาวอังคารจะไปเข้าภพสหชะแทน
สหชะคือเพื่อนพี่น้องคนใกล้ชิด
ใช่ครับ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่ง หรือแบบหงุดหงิดใจ เพราะเพื่อนหรือคนในสังคมคนใกล้ตัวได้ง่ายขึ้นหน่อย ต้องคุมอารมณ์ดี
อ่า ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแทน
ๆ ประมาณนั้นครับ แต่เรื่องเงินนี่คือดีขึ้นชัดเจน
แต่เหมือนจุดพีคจริงๆของเดือนนี้จะอยู่ครึ่งเดือนหลังนะคะ ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนาเป็นต้นไป ที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาทับลัคนา เป็นราชาโชคคู่กับดาวพฤหัสเลย
โอ้ใช่เลยครับ อันนั้นคือจังหวะทองแม้แต่การเสี่ยงโชคก็มีโอกาสดีขึ้น ใครที่แบบว่ารออนุมัติสินเชื่ออะไรอยู่ ก็มีลุ้นสูงมาก หรืออาจจะได้ของชิ้นใหญ่ ๆ ที่อยากได้มานานแล้วก็ได้ครับ
แล้ว
ปลายเดือนอีกล่ะคะ เห็นว่าวันที่ ยี่สิบสาม ดาวพุธก็ย้ายตามเข้าเรือนการเงินอีก ครับผม พอเข้าเรือนการเงินก็จะยิ่งโฟกัสเรื่องเงินเป็นพิเศษเลย อาจจะหาเงินเก่งขึ้น วางแผนการเงินได้ดีขึ้น หรืออาจจะได้เงินก้อนจากการขายบ้าน ขายรถ หรือครอบครัวช่วยสนับสนุน
เลขบ้านเลขรถก็อาจจะให้โชคได้ด้วย
มีเกณฑ์ครับ เขาว่าอย่างนั้น แต่ก็มีข้อควรระวังนิดหน่อยนะครับ บางวันที่อาจจะมีปัญหาการเงินเล็ก ๆ น้อยๆเกิดขึ้นได้
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะลืมกระเป๋าตังค์จ่ายเงินผิดพลาด หรือแบบแอปธนาคารล่มอะไรทำนองนั้นครับ วันที่ควรระวังก็มี เก้า สิบ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มิถุนายนครับ จดไว้นิดนึงก็ดี
โอเคค่ะ ต้องระวังกันหน่อย แต่โดยรวมการเงินคือปังมาก แล้วเรื่องงานล่ะคะ จะรุ่งเหมือนกันไหมคะ
การงานก็เด่นไม่แพ้กันเลยครับ ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนการงานอยู่แล้วเนี่ย โคจรทับลัคนาอยู่แล้ว พอได้ดาวพุธ ดาววาสนามาเสริมกำลังอีก โอ้โห
ส่งเสริมกันสุด
ใช่ครับ ใครที่รู้สึกว่างานติดขัดอึดอัดมานาน เดือนนี้จะเริ่มเห็นทางสว่าง คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือใครกำลังหางานใหม่ ลุยได้เลย
ๆ และพอหลังวันที่ สิบห้า ที่ดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคเข้ามาช่วยอีก
ยิ่งดีใหญ่เลยครับ ความเป็นราชาโชคจะทำให้เหมือนมีคนมาช่วยมาสนับสนุนทำอะไรก็ง่ายขึ้นสำเร็จได้ไม่ยาก
แต่เหมือนจะมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนการงานด้วย อันนี้จะไม่ขัดแย้งกับโชคดีที่เข้ามาเหรอคะ อืม
แต่มันไม่ได้ขัดแย้งซะทีเดียวนะครับ เหมือนกับว่าโอกาสดีๆอะมีเข้ามาให้ทำนั่นแหละ แต่เราก็ต้องใช้ความพยายามความอดทนมากขึ้นหน่อย ซึ่งผลระยะยาวของดาวเสาร์คือ ความมั่นคงในอาชีพการงานนะครับ
อ๋อ ขึ้นเหนื่อยหน่อยแต่จะมั่นคงขึ้น
ถูกต้องครับ ส่วนคนทำธุรกิจค้าขาย อันนี้สบายใจได้ ดาวศุกร์ลาภะกับดาวพุธ เกษตร ส่งเสริมเต็มที่เลย นี่แหละครับที่มาของคำว่า ปากจะพารวยจริง
เจรจาค้าขายดีเยี่ยม
ๆ วาจาเหนียวซับเลยครับ ค้าขายรุ่งเรืองกำไรดี
สุดยอดเลยค่ะ มีทั้งโอกาส ความท้าทาย แล้วก็ความมั่นคงรออยู่ แล้วด้านความรักล่ะคะ สดใสเหมือนเรื่องอื่นไหม
ความรักก็ดีครับ อิทธิพลจากดาวศุกร์ดาวแห่งความรักด้วยตรง กับดาวพฤหัสเนี่ยส่งผลให้ชาวมิถุนดูมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมมากขึ้นนะ
คนโสดมีลุ้น
มีลุ้นเลยครับ มีเกณฑ์เจอคนถูกใจ หรืออาจจะมีคนเข้ามาสนใจ มาจีบ ที่เขาเรียกว่าลาภเป็นสัตว์สองเท้านั่นแหละครับ
หัวเราะ
ครับ
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นดี มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น หรือบางทีคนรักอาจจะนำโชคลาภมาให้ หรือมาช่วย support เรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะครับ
ดีจังเลยค่ะ แล้วสุขภาพก็ดูเหมือนจะดีขึ้นด้วย เพราะดาวพุธพ้นวินาศแล้ว
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นผลดีมากๆ สุขภาพกายสุขภาพใจโดยรวมจะดีขึ้น รู้สึกแข็งแรงขึ้น มีเรี่ยวมีแรงกระปรี้กระเปร่า อารมณ์ดีขึ้นด้วย แล้วก็อาจจะมีแรงจูงใจอยากหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ออกกำลังกาย คุมน้ำหนักอะไรแบบนี้
เยี่ยมเลยค่ะ แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องระวังอยู่บ้าง
มีครับ คือช่วงครึ่งเดือนแรกจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวอาทิตย์ยังอยู่ในภพวินาศอยู่ ก็อาจจะต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากการเดินทาง หรือบางที ความใจร้อนของเราเองอาจจะทำให้ไปทะเลาะกับคนใกล้ตัวได้ง่าย
อืม ใจร้อนต้องระวัง
ครับผม แล้วก็เรื่องดาวอังคารในภพสหัชชะ ที่อาจจะทำให้หงุดหงิดใจเรื่องเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างอย่างที่บอกไปตอนต้นครับ เข้าใจค่ะ ในคลิปต้นทางเขามีเปิดไพ่ทาโร่เสริมด้วย ได้ไพ่ The World หนึ่งเหรียญแล้วก็ แปด เหรียญ ซึ่งความหมายดูเข้ากันกับดาวมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ไพ่เป็นการยืนยันภาพรวมได้ดีเลย The World เนี่ยคือการจบสิ่งเก่าๆ เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่า โอกาสที่เปิดกว้าง หรือความสุขกับเส้นทางที่เลือกเดิน
เหมือนการพ้นวินาศเลยนะคะ
คล้ายกันมากครับ ส่วนไพ่หนึ่งเหรียญ อันนี้ชัดเจนมาก คือโชคดี โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จทั้งเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องเงิน หรือแม้แต่โชคจากฟ้า ลาภลอย การถูกหวยก็เป็นไปได้
โห
ครับ
แล้วก็ไพ่แปดเหรียญ อันนี้จะเน้นเรื่องผลตอบแทนที่ดี จากความขยัน ความมุ่งมั่นตั้งใจ การลงทุน หรืออาชีพที่ทำอยู่เนี่ย จะให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่าเดือนนี้ชาวมิถุนเนี่ยโอกาสทางการเงินดีจริง
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เลยจริง ๆ สรุปได้เลยนะคะว่า เดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นเดือนที่ชาวมิถุนมีพลังขับเคลื่อนสูงมากๆจริง ๆ ค่ะ ทั้งการเงิน การงาน ความรัก หรือแม้แต่สุขภาพก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ๆ ครับ เป็นจังหวะที่ดีมากจริง
เป็นช่วงเวลาที่ควรจะลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ คว้าโอกาสที่เข้ามานะคะ
ๆ แน่นอนครับ เมื่อดาวเปิดทางให้ขนาดนี้แล้ว การใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่ และกล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ เป็นสิ่งสำคัญมากครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามอยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อคำทำนายเน้นมากๆเลยว่า ปากจะพารวย แล้วดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารก็แข็งแกร่งมากๆในเดือนนี้
ครับ
ลองพิจารณากันดูนะคะว่า มีการสื่อสารรูปแบบไหน หรืออาจจะมีเรื่องอะไรที่เราอยากจะสื่อสารออกไป แต่ยังไม่ได้ลงมือทำซึ่งการสื่อสารนั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกใหญ่ ที่จะปลดล็อกโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับเราในเดือนนี้ก็ได้นะคะ
อืม